สบายดีพี่น้อง
ฮอดแล้วพี่น้อง
สบายดีเบิดสุผู้สุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อจ้า สบายดี EP 2เนาะพี่น้องเนาะ คลิปที่ 2 อยู่ตอนนี้เฮาก็อยู่อยุธยาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 3 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ตั้งใจมาก ตั้งใจมาทำอะไรจ๊ะ
ตั้งใจมากินบุฟเฟ่ต์
ตั้งใจมากินบุฟเฟ่ต์พี่น้องเอ้ย ของสาวรัดเนาะ ครั้งแรกพี่น้อง
ทำให้ท้องว่างแต่เมื่อคืน
<laughs> สิสมคำล่ำลือหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าร้านบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ ที่แบบตอนนี้เป็น
ตรงปกบ่
ตอนนี้แบบบอกตรงเลยว่าตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ย แบบดีใจหั้นนะ ดีใจบ่
ดีใจอยู่ แบบคือครั้งแรกเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าแบบรีวิวเป็นตากินนะ
พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งว่ามันสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะทุกคน นั่นก็คือร้านหมูกระทะอาป๋ากุ้งย่างที่อยู่อยุธยาเนาะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าทุกคน เดี๋ยวพี่น้อง ขอเว้าถึงความรู้สึกหน่อยเนาะ บอกเลยว่าตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า มันสิแบบสมคำล่ำลือหรือบ่เนาะพี่น้อง น้ำก็ตั้งใจมาแฮงพี่น้องเอ้ย ตั้งใจพาน้องมาเนาะ เพราะว่าแบบเห็นเขาเจ้ารีวิวในเฟซบุ๊กแล้วแบบของกินน่ะหลายแฮงพี่น้อง แล้วก็แบบได้กินทุกอย่างเนาะ แบบรวมค่านงค่าน้ำนะพี่น้อง ราคาก็ 299 บาทเนาะ เดี๋ยวน้ำสิไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าของกินน่ะมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง โอ้ย ดีใจแดดตอนนี้นะ เดี๋ยวน้ำสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง บอกเลยว่าตื่นเต้นแฮง แล้วก็ดีใจสุดๆ เด้อพี่น้อง บ่คิดว่าสิได้มาเนาะ เพราะว่าเห็นแต่เขาเจ้ารีวิวในโทรศัพท์พี่น้อง ในเฟซ เบิ่งแหน่ ตอนนี้ค่ะ 3 โมงครึ่ง เข้าไปจอง เข้าไปจองก่อนเลย ตอนนี้นะพี่น้อง 3 โมงครึ่งเนาะพี่น้อง เวลานะบ่ทันฮอด 4 โมงเนาะ คนก็ยังแบบมากันแล้วพี่น้องเอ้ย มากันหลายแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำสิถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะ หอยแครงทุกคน พี่น้องจ๋า ดูสิ เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะพี่น้อง ตอนนี้ 3 โมงครึ่ง คนก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย กลุ่มเฮาก็กำลังเลือกโต๊ะอยู่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่ง น้ำมา บอกตรงว่าดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นเนาะ เบิ่งในหอยแครงก็หน่วยใหญ่หนึ่งเนี่ย พี่น้องสังเกตเบิ่ง ราคานะ หัวหนึ่งค่ะ คนหนึ่งนะพี่น้อง 299 บาทเนาะ หอยหวานพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศรอบๆ อันนี้ทางหน้าร้านเนาะพี่น้อง บอกเลยว่าสุดๆ นะคะทุกคน มีกุ้งนำพี่น้อง นี่ มีกุ้ง นี่จ้ะพี่น้อง ของกินแบบ เยอะจริงนะพี่น้อง เนี่ย ทุกคน จริงๆ นะคะ นี่ปลาหมึกพี่น้อง ว้า มึงเนี่ย ตัวใหญ่ๆ จั่งซี้เด้ มึงเนี่ย โอ้ พี่น้อง กินตัวเดียวก็อิ่มแล้วข้อย พี่น้อง เยอะมาก เนี่ย 3 โมงครึ่งคนเข้าเต็มแล้ว คนก็มาแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้กุ้งอันนี้นะ กุ้งค่ะทุกคน ปูพี่น้อง ปูกุ้งนะ แดดแดดพี่น้อง บรรยากาศนะ ฮ้อน พี่น้อง มื้อนี้ปูม้านะ เอาจริงๆ เลยพี่น้อง แบบบ่ได้จกตาดีพี่น้องเอ้ย เชื่อแล้วเนาะ เชื่อแล้วว่าของกินมันแบบแน่นแฮงอีหลีพี่น้อง ยังบ่พอส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีก ทางนี้นะพี่น้อง มีพวกยงพวกยำเนาะ ยำกันสดๆ เลยเด้อพี่น้อง นี่ อยากได้ยำหยังเราก็สั่งได้เนาะ มื้อนี้ แต่ว่าสั่งไวก็ได้ไวเนาะพี่น้อง ว้า พี่น้อง สุดยอดจริงๆ นะเนี่ย ป๊าโธ่ ของแบบเฮาสิสั่งยำปลาหมงปลาหมึกหยังซี้นะพี่น้อง ได้เบิดเลยเนาะ ถ้าคนหลายก็สิช้า คิวก็สิยาว นี่พี่น้อง บ่ได้จกตาเนาะ ตอนนี้กลุ่มเฮาก็พากันไปนั่งแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศภายในร้านเนาะพี่น้อง ป๊า กุ้งสดๆ ก็มีเด้อทุกคน นี่ค่ะ กุ้งสดๆ ก็มีเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ กุ้งเป็นกุ้งตายมีเบิดเนาะพี่น้อง นี่ คนก็กำลังมา ป๊า พี่น้อง อันนี้เป็นต้มยำปลากระพงเนาะ แต่ว่า อู้ อันนี้ปลาแซลมอนเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ เอาตรงแบบ เยอะพี่น้องเอ้ย ของกินเขาเจ้าหลายๆ สลงสลัดก็มีเนาะ นี่ สลัดปลาแซลมอน เฮ็ดกันแบบสดๆ เลยพี่น้อง นี่เนาะ มันจะเป็นสลัด ว้าว สุดยอดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเป็ด เป็ดย่างพี่น้อง สลัด สลัด
ได้ใช่ไหม
เอาได้ กินบ่ ตักเลยใช่ไหมคะพี่ เด้ ตักใส่จาน เออ สลัด ลงมือแล้วพี่น้อง <laughs> กินได้หลายเด้อ งงๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็แบบว่าบ้านนอกหั้นนะ เออ ตักเผื่อหน่อยเด้อ ກະຫາເບິ່ງແຫຼະ. ຕອນນີ້ສະຫຼັດ ລອງສະຫຼັດກ່ອນ. ກິນຫຍັງ? ກິນຫຍັງ? ມາກັບໝູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມສີ່ຄົນນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ເປັນເປັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັດເອົາບໍ່? เนี่ย ถ้าจะเอาก็หยิบได้นี่ ເປັດກິນບໍ່? ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າກໍແບບວ່າສັບໃຫ້ຢູ່ນີ້ເນາະ ເປັນຈານເລີຍ. ນີ້ ຂອງແບບເຍອະມາກ. ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ? ເປັນຈັ່ງໃດ ເຫັນຕົກໃຈບໍ່?
ມັນບໍ່ມີຊ້ອນຕອນນີ້.
<laughs> ຂອງກິນນະຫຼາຍແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແໜ້ນແຮງ ບອກເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ຈົກຕາເນາະ. ຜູ້ທາງພຸ້ນອີກກໍຍັງແບບຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງກິນນະ. ອັນນີ້ກໍນີ້ ພວກກຸ້ງອົບວຸ້ນເສັ້ນພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ນະ ກຸ້ງອົບວຸ້ນເສັ້ນ ກຸ້ງອົບແບບສົດໆເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕົ້ມຍຳກໍແບບຕົ້ມໃຫ້ສົດໆເລີຍ. ນີ້ ຕົ້ມຍຳກໍຕົ້ມສົດໆເລີຍເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງจ๋າ ຮ້ານແບບ ໂອ້ ຂອງກິນຫຼາຍນະ. ໝ່ອງນີ້ກໍເປັນແບບວ່າຊູຊິເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງ ນີ້ຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງນີ້. สุดยอดเลยจ้า เยอะทุกคนเนาะ เสิร์ฟสดๆกันเลยนะ ພະນັກງານເຂົາເຈົ້າກໍມີແຕ່ຄົນໜ້າຮັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຊູຊິກໍກິນໄດ້ເລີຍ ຊິເອົາເທົ່າໃດກໍກິນໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ເອົາຫຼາຍໆກໍກິນໃຫ້ເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດພາຍໃນຮ້ານເນາະ ຂອງກິນນະບອກເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ຈົກຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງກິນຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ເບິ່ງດູຫາ ຂະໜາດຕອນນີ້ຫາ ເວລາບໍ່ທັນລະ 4 ໂມງ ຄົນກໍທະຍອຍແບບມາຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິພາສາວລາວກັນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຕາວັນ ປ້າ ທຸກຄົນ ໄມ່ໄດ້ຈົກຕາຈິງໆ. ກິນຫຍັງ? <laughs> ເລືອກບໍ່ຖືກແມ່ນບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ເຮົາອຸດສ່າຕັ້ງໃຈມາຕັ້ງແຕ່ກຸງເທບພຸ້ນນະນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອມາກິນໝູກະທະ ปิ้งย่างหมูกระทะอาป๋าເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຈ້ະ ຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງເລີຍວ່າມີຫຍັງແດ່ນີ້.
ອັນນີ້ສາມ
ເລືອກບໍ່ຖືກແມ່ນບໍ່? ຫຼາຍແຮງ ມັນຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ ຢ່າເອົາຫຼາຍ ເອົາພໍກິນ. ແຕ່ຂ້ອຍມັກກິນໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ລູກຊົງລູກຊີ້ນ ເນື້ອຫຍັງແບບເยอะจริงๆ ค่ะทุกคน ไม่ได้จกตา ເອົາຊີ້ຊະ. ແກະໂລດ ຖ້າຈະເອົາແກະເລີຍ ແກະເລີຍນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຂອງເຍອະອີ່ຫຼີ. ເຊື່ອແລ້ວ ຂ້ອຍເຊື່ອແລ້ວຈ້າທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ໝູ ຕັບ ອີ່ຫຍັງມີເບິດ ມີເຄື່ອງໃນ ມີຕັບ ມີໝູ ມີຄົບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງຫວານ ຂອງຄາວເນາະ.
ของหวาน พวกเค้ก พวกอิหยังก็มีเนาะ ป๊าด พี่น้อง เยอะจริงๆ นะคะ เนี่ย พี่น้อง ของหวานแบบสุดยอดค่ะทุกคน ดูสิ ป๊าดโธ่ เยอะแฮงจ้ะพี่น้อง นี่ หม่องนี้ก็เป็นบ่อนจกสลากบ่เพียงพี่น้อง อาจจะเป็นบ่อนจกสลากเนาะ ตอนนี้นั้น ขอรีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อน น้ำหั้นบ่ทันได้ลงมือซ้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่นก่อนเนาะว่าสิกินหยัง นี่ข้าวผัดก็มีแบบ โอ้ แน่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปลาเปรี้ยวหวาน ส้มตำ เฟรนช์ฟรายไก่ทอดนะคะทุกคน มีหมดเลยจ้า นี่ค่ะ ปูผัดผงกะหรี่พี่น้อง แล้วก็มีกุ้งย่างเนย มีหอยย่างเนยด้วยนะคะทุกคน เอาตรงๆ น้ำก็บ่เคยเห็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะ ที่รู้สึกว่าบุฟเฟ่ต์อยู่ร้านนี้มันแบบของมันเยอะแน่นมากค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็สิอยู่ไกลเนาะพี่น้อง มันบ่ได้อยู่ในกรุงเทพฯ มันอยู่อยุธยาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ มาทางนี้ก็เป็นพวกน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มเขาเจ้าเด็ดแฮง มีหลายรสเลยพี่น้องเอ้ย มีหลายน้ำจิ้มเนาะนะ จ้ะ ว้า น้ำจิ้มก็หม้อบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่ แบบว่าเฮาบ่พอรสที่เขาเจ้าปรุง เฮาก็สามารถเพิ่มไปได้เนาะพี่น้องเนาะ มีพริก มีกระเทียม มีมะนาว พี่น้อง ทางนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะพี่น้อง เป็นห้องน้ำ โอ้ ของกินยาวมากเลยค่ะทุกคน มาถึงนี่อีก ยังมีอีก ทางนี้เป็นหยังวะ อ๋อ ทางนี้เป็นเนื้อพี่น้อง เป็นซอยจุ อายา นี่ทุกคน น้ำจิ้มก็มีเนาะนี่ แจ่วเพี้ย ป๋า มีผักอีกเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง แน่นๆ เลยค่ะ นี่ มีครบทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่า ถ้ามานี่คุ้มแน่นอนเนาะ <laughs> นี่บรรยากาศ ทางข้างก็เป็นหนองพี่น้อง เนี่ย ข้างร้านก็เป็นหนองน้ำเนาะพี่น้อง ร้านเขาเจ้าก็ใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง ของกินนี่บอกเลยว่าเพียบจ้ะทุกคน โอ้ยพี่น้อง เยอะมากเลยค่ะ จักสิกินหยังก่อนเนาะ เฮาก็เลยแบบรีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า กะแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่จกตา ที่เฟซเพิ่นถ่ายลงน่ะแบบ คือกันเลยนะพี่น้อง ของกินหลายแฮง นี่ โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ รีวิวร้านหมูกระทะที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากค่ะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอโตไปกินก่อนเนาะพี่น้อง ว่าจักสิกินหยัง เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ พ้อกัน EP หน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย